ปกรณ์ที่ใช้ออกรางวัลประกอบด้วย หนึ่ง ภาชนะพลาสติกทรงกลม สอง ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ สิบ ตลับ สาม ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข ศูนย์ ถึง เก้า ลูกละ หนึ่ง หมายเลข ชุดละ สิบ ลูก ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่สอง เจ้าหน้าที่ได้วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่สาม เจ้าหน้าที่วาง บอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่สี่ เจ้าหน้าที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่ห้า ที่วางลูกบอลทึบแสงบนอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้นำอุปกรณ์ออกรางวัลเข้าประจำหลักที่หก ต่อไปเจ้าหน้าที่ทำการตรวจลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัล ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบลูกยางหมายเลขอุปกรณ์การออกรางวัลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่นำลูกยางออกรางวัลเข้าประจำหลักเพื่อสุ่มอุปกรณ์ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่หนึ่ง ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่สอง ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ สาม ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ สี่ ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ ห้า ลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลหมายเลขที่ หก ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกยางหมายเลขคละกัน เพื่อหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองในการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว ต่อมาเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกยางคละกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อหยิบลูกยางหมายเลขประจำอุปกรณ์การออกรางวัลว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งในการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้าและอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งออกรางวัลเลขท้ายสองตัว โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลคละกัน เมื่อลูกบอลคละกันดีแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไป ต่อมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมใส่ลูกยางให้คละกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อขยับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ประจำหลักในการออกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลขที่ออกจะเป็นหมายเลขประจำหลักสำหรับเจ้าหน้าที่ยืนประจำหลักในการออกรางวัลที่หนึ่ง หมายเลขที่ออก สาม เจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งจะยืนประจำหลักที่สามในการออกผลรางวัล และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะยืนประจำหลักของตนเองตามลำดับต่อไป ต่อมาเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะตรวจสอบอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือ หากตรวจพบโลหะ อุปกรณ์จะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงสัญญาณไฟกระพริบสีแดง เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้าตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หก ต่อไปเจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนหรือไม่ ก่อนบรรจุลงในตลับทึบแสงแบบเกลียว แล้วนำลูกบอลหมายเลขใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้งหกหลัก ครั้งละหนึ่งลูก เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข หนึ่ง เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข สอง เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข สาม เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข สี่ เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข ห้า เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข หก เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข เจ็ด เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข แปด เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข เก้า เจ้าหน้าที่ทำการเปิดอุปกรณ์ออกรางวัลหมายเลข ศูนย์ ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ทำการแสดงลูกบอลหมายเลข ศูนย์ ถึง เก้า ครบถ้วนทุกหลักแล้ว จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการปิดอุปกรณ์ออกรางวัลภาชนะพลาสติกทรงกลม ตามลำดับต่อไป ต่อมาจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว เจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลประจำหลักที่หนึ่ง และอุปกรณ์ออกรางวัลประจำหลักที่สอง ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว เจ้าหน้าที่ทำการหมุนภาชนะพลาสติกทรงกลมให้ลูกบอลคละกัน เมื่อลูกบอลคละกันดีแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำการหยิบลูกบอลหมายเลขและแสดงหมายเลขต่อไป รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เก้า ศูนย์ ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เก้า ศูนย์ ต่อมาเจ้าหน้าที่จะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งจะยืนประจำหลักที่สามในการออกผลรางวัล และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจะยืนประจำหลักของตนเองตามลำดับต่อไป ต่อมาทางเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล ให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อลูกบอลหมายเลขคละกันดีแล้ว จะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้า ห้า หก เจ็ด หก สอง ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้า ห้า หก เจ็ด หก สอง ต่อไปนี้เป็นการอ่านทวนผลรางวัล การออกรางวัลของสยามมิตรภาพ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ห้า ห้า หก เจ็ด หก สอง รางวัลเลขท้ายสองตัวเลขที่ออก เก้า ศูนย์ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้อ่านทวนผลรางวัลสยามมิตรภาพให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้ว ที่นี่สำนักงานใหญ่สยามมิตรภาพได้ทำการออกรางวัลประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสร็จสิ้นแล้ว เจ้าหน้าที่ขอยุติการถ่ายทอดเสียงและการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ